การขึ้นเรือเราต้องขึ้นด้านตรงกันข้ามกับใบ
เราขึ้นทางนี้มันก็พลิกโอเคเดี๋ยว
เอาไป นอนลงไปเลยต้องนอนลงไปเลยถ้าขึ้นอย่างนี้เรือจะล่มเราต้องทาบตัวลงไปกับเรือเลย ทาบตัวไปเลยทาบตัวไป ถ้ามัวยกขาอยู่นะมันจะล่มเอาขึ้นมาขึ้นมา ก็นอนสไลด์ลงไปเลยอ้าวเฮ้ย
ไปนั่งโน้นไปนั่งนี้ทำไม
<laughs> นี่ไม่ใช่บ่อรถ อ้าวจับตามองไปที่ต้นสนต้นโน้น นะให้หัวเรือตรงกับต้นสนต้นโน้น การเล็งเรือ เราอย่ามากังวลกับตรงนี้ เราเล็งหัวเรือไปที่ต้นสน พร้อมจับหางเสือ จับหางเสือจับคว่ำ
จับให้ถูก
จับคว่ำจับคว่ำหางเสือตรงหางเสือตรง หางเสือตรง หางเสือตรงจับมือคว่ำลงตรงนี้จับเชือกไว้ จับคว่ำมาจับไว้ นะ แตก ดันหางเสือจับให้สุดด้ามต่อจับให้สุดอันนี้ด้ามต่ออันนี้หางเสือจับด้ามต่อให้สุดไป แตกดันออกไป ปิดตัวมานั่งตรงนี้เลยมานั่งตรงนี้เลยมานั่งตรงนี้
อย่าปล่อย
ได้ดีก้าวจังหวะเดียวเลย
เขาบอกแล้วอย่าปล่อย
อย่าปล่อยอันนี้อย่าปล่อยดันกลับไปดันกลับไปตรงไว้นะ เมื่อดันกลับไปตรงแล้วหงายมือขึ้น หงายมือขึ้น ทั้งสี่นิ้ว พออันนี้จับเรียบร้อยอันนี้ปล่อยมาจับเชือกตรงนี้มาจับเชือกตรงนี้อย่ามาจับเส้นนี้นะจับเอาเชือกที่ติดลอกเนี่ย จับเสร็จเราก็ตวัดไม้ไป ตวัดไม้ไป
จับไปตรงปลาย
ปล่อยเชือกออกปล่อยเชือกออกเชือกอันนี้ปล่อยไม่ต้องจับแล้วอันนี้ จับให้สุดอีกเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้าน ไม่ใช่ครับ จับให้สุดอันนี้ก็จับเชือกไว้เหมือนเดิมอีกหางเสือตรงไหมตอนนี้ ดูหัวเรือ หัวเรือต้องให้ตรงอะไร ดูหัวเรือไว้ ดูหัวเรือตรงต้นสนเอาแตก อย่ามาดูตรงนี้ดูต้นสนไว้ ดันหางเสือกลับดันหางเสือกลับดันหางเสือกลับมาดันหางเสือกลับมาดูทางหัวเรือไว้หงายมือ หงายมือ หงายมือปั๊บ ปั๊บตวัดมามือโน้นทำอะไร ถ้าเชือกที่เราหงายมาเนี่ย
นู้นกับเชือก มือนู้นเปลี่ยน
มันมาติดอยู่ที่นิ้วเนี่ยเห็นไหมเวลาเราปลดเชือกมันยากใช่ไหม เมื่อกี้เรากำเชือกใช่ไหมเราหงายมือมาดิ หงายมือทางด้านนี้ดิ มันจะติดอยู่นี้เชือก หงายมืออย่างนี้พอเราคว่ำมือเนี่ยเราอ้าหัวแม่มือเนี่ย เอามือนู้นจับเชือกก่อนจับไว้มือนี้อ้าออกไป มันก็หลุดใช่ไหม อันนี้เราก็ลูดไปสุดอีกหางเสือต้องให้นิ่งตาดูไปทางหัวเรือตรงต้นสนก็อย่าไปติดไม้เราต้องนึกทุกครั้ง นะ แพ็ก ดันหางเสือไปยางหงายดันไปเลยทิ่มไปเลยทิ่มไป หมุนหมุนผิดทาง
เออ หมุนตัว
เอาอย่าดึงมาดิ เห็นไหมพอดึงแล้วมันเข้าก้นเลย เอาไปหมุนไปหรืออย่าดึงมาดิดันไปก่อนที่หางเสือเดี๋ยวเอาไม้ หางเสือเราชี้ไปก่อนเลยชี้ไปเลยด้ามต่อเนี่ยเราชี้ไปเลยชี้ออกไปเลย ชี้ออกไปเอาหมุน
นี่ทิ่ม
ดันหางเสือกลับหงายมือหงายมือปึ๊บจับมาจับเชือกมาจับเชือกก่อน ลูดไปเห็นไหม เริ่มเข้าใจแล้ว
ดูข้างหน้า
เริ่มเข้าใจแล้ว เอาแท็ก
แล้วก็ดัน ดันไปก่อนดันหางไปก่อน
ดัน ดันนะอย่าดึงอย่าเพิ่งรีบเอา ชี้ไว้นั่งให้ติดไม้ตรงกลางดันหางเสือกลับ หายมือไปรับปล่อยเชือกตาดูหัวเรือนู่น
มือรับ
อ้าวปึ๊บ
เอาเชือกไว้
เชือกหลุดมือแล้วเป็นเรื่องเลยนะเวลาลมแรงๆอ่ะ
หลุดมือพา
อ้าวทีนี้